นะ วงการพระเครื่องอ่ะมันจะ เข้าสู่ความจริง ถ้าเรารู้เรื่องราวแห่งความจริง อันนี้ น่าสนใจที่สุดในสามโลก นะครับ เพราะเงินราคาในดินมีแน่นอนครับ เนี่ย ที่ไหนครับเพื่อนๆ เอางี้ก่อนงาเนี่ยอายุกี่ปี
โหงาเก้าเรื่องขนาดนี้ เฮ้ย แกะเหมือนแกะพระโน่งเลย พระโน่งพิมพ์ไง
ใช่100 ปีขึ้น เก่ากว่าพ่อเดิมเยอะครับ
เพราะเงินบางคารก็มี
โอไปเอางาใหม่มาดูสิลูก สิ่งว่าเดิมบางองค์ยังไม่ได้เท่านี้เลย เกิน100 ปี เห็นไหมฮะงาเก่ากับงาใหม่ต่างกันเยอะ นะ ผมจะบอกให้นะครับเนี่ยคือหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน ไม่ต้องสนใจ เก่าถึงพ่อเงินไหม ผมไม่ได้อยู่มาบอกยัดว่านี่เป็นพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ
หลวงพ่อเงินมีแบบนี้เลย
แต่ มรดกตกทอดกันมา เขาบอกว่าเนี่ยคือหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน สมัยก่อน อยากได้รูปหลวงพ่อ ปั๊มเหรียญมันยาก ก็ ทำอะไรอะครับ
ไม้โพไปแกะก็มีนะ
ก็ หล่อมั่งดินกดมั่ง เอางาช้างมาแกะบ้าง เอาไม้มาแกะบ้าง อันนี้เป็นเพราะเงินวัดบางคลานครับ มีอะไรสอดคล้องกับพ่อเงินบ้าง นั่งพัด ลักษณะการนั่งและงามีความเก่าเป็นร้อยปี แบบนี้คือต้องคนใกล้ชิดเท่านั้นที่ได้
งานนี่ปลอมให้เก้ายากมากครับทำไม่ได้
ใช่งาเนี่ยไปทำให้เก่าแต่งให้เก่ามันไม่ได้หรอกครับ เอาเป็นว่า ใครที่อยาก จะมีหลวงพ่อเงินวัดบางคลานแขวน ก็ เหมือนมีเสียงบอกนะเจ้าของเขารออยู่อ่ะใครจะเป็นเจ้าของผมก็จะรอดู นะอันนี้คือต้องคนใกล้ชิดเท่านั้นจึงได้ งาที่เอามาแกะเนี่ย มันไม่ใช่ว่ามีงานหนึ่งด้ามจะเอามาแกะเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อหมดเลย คืออาจจะแกะแค่อันเดียวสองอันสามอันแต่นั้นต้องเก่าความเก่านั้นต้องถึงหลวงพ่อ ถึงอายุที่ก่อนหลวงพ่อจะมรณภาพ อันนี้ก็ประมาณปีศูนย์กว่านะ เนี่ยศูนย์กว่ายังได้แค่นี้แล้วคุณดูอันนี้เนี่ยครับ อย่างผมอะเล่นเก่าไว้ก่อน
ครับทับทุกอย่างเลยด้วย
ยังไม่ได้ถ่ายรูปสตูเลยอ่ะนี่ หลวงพ่อเงินวัดบางคลาน เป็นมรดกตกทอดกันมา เอาว่าของเจ๊ ไม่มีทางจะทำให้เก่าเท่าของแท้ได้
ที่ครับเท่าไหร่ พี่ตูน
เอาอย่างนี้ เนี่ยทันตัวพ่อเงินแน่นอนจากความเก่าของงา พ่อเงินไม่มีเหรียญปั๊มก็จะมีรูปหล่อเทก็จะมีเนื้อดิน ก็จะมีรูปถ่ายอันนี้เป็นงาแกะ เป็นรูปเหมือนท่าน ครับ องค์นี้ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะ ใช่ป่ะเพราะว่างาเนี้ย คือต้องบอกว่ามันเป็นปัจจัตตังรู้ได้เฉพาะตนน่ะใครอยากได้พ่อเงินบางคลาน นะครับองค์นี้ที่ทันตัวหลวงพ่อเงินด้วย เครียด เครียดเลย ผมบอกเลยองค์เนี้ย ก็เหมือนบอกว่าให้แบ่งมีคนรอ โอ้โหแต่กระแส คือเอาง่ายๆว่าครับว่า รูปหล่อพ่อเงินเนี่ยทำแจกถูกป่ะ อันนี้ต้องคนใกล้ชิดจริงๆ ทันตัวพ่อเงินด้วยความเก่าของงาแบบไม่ต้องสงสัย ที่มาที่บอก กันมานี่อันนี้ไม่ต้องสงสัยอะไรเลยครับ
เก้าเมื่อวานเลยครับ
โอ้ยผมใจหายละ
9เต็มหมดเลยครับ
คนที่เขารออยู่ให้เข้าไป คุณมีเวลา3 นาทีนะ กับรูปเหมือน หลวงพ่อเงินวัดบางคลาน ถ้าแบบนี้เป็นจอบเล็กก็ต้องประมาณ600,000ในบรรดาเหรียญต่างๆทำแจกคน อันนี้คือต้องคนใกล้ชิดจริงๆอยากได้ของหลวงพ่อจึงเอางามาแกะเป็นรูปหลวงพ่อ
5,000 บาทค่ะ
นะครับอยากได้รูปหลวงพ่อจึงเอางามาแกะเป็นรูปหลวงพ่อ เอาว่าเหรียญจอบที่ว่าแน่ๆอันเนี้ย ถ้ารู้ได้ด้วยตัวเองเนี่ย ทรงคุณค่ากว่าเยอะครับ
10,000ครับ10,000ตอนนี้
นะอันนี้ทรงคุณค่ากว่าเยอะครับ โหถ้าเอาว่า พุทธคุณพลังในการปลูกเสกอ่ะ อันนี้ต้องปลูกเสกเป็นการส่วนตัวเลยครับ
12,000ครับ
5,000 บาทก็
เพราะว่าพวกเงินเขาขี่ช้างใช่ไหมหนู
ถูกต้อง
มันจะเป็นของช้างตัวนั้นหรือเปล่า
ไอ้ตรงเนี้ยเราอะบอกเลยว่า
ไม่รู้นะเราก็ไม่รู้
เจ้าของบอกเลยว่าเนี่ยตกทอดกันมา3 ชั่วอายุคนแล้ว
20,000ครับ
พระท่านจะเปลี่ยนบุญนะจริงๆแบบนี้ผมต้องเก็บไว้นะ อะไรที่บอกให้ผมนำมาแบ่งปัน พระท่านมีเจ้าของจริงๆ
มีการหลังงาน
พระท่านมีเจ้าของจริงๆครับ
5,000ไม่ต้องโอนค่ะ20,000
<laughs>
นะ พระท่านจะเปลี่ยนเจ้าของจริงๆครับ
20,000 บาทครับตอนนี้ 22,000
เหลือเวลา1 นาที 55 วิ ผมต้องเรียกว่าอันนี้หนึ่งเดียวจริงๆนะ เนี่ยอันนี้ดูร่องรอยเขาเลี่ยมมากี่ปีอันนี้คือต้องบอกหนึ่งเดียวจริงๆฮะ ที่เห็นในชีวิตการเล่นพระของผมเอาว่าใครได้ไปเนี่ย
25,000ครับ
นะใครได้ไปที่ผมบอกเลยว่าไม่มีองค์ที่สอง จอบองค์ละ5 ล้าน6 ล้านเนี่ยยังเจอกันได้เยอะ
ผมว่าเป็นช้างตัวสำคัญที่หลวงพ่อ
ใครที่เป็นเจ้าของใหม่นะ แขวนเถอะครับหลวงพ่อเลือกคุณจริงๆ
26,000
ใครที่เป็นเจ้าของใหม่เนี่ยแขวนนะครับหลวงพ่อเลือกคุณจริงๆ
พี่ตูนมา27,000ครับ
นะฮะ
30,000ครับ
อะไรทำให้ผมต้องหยิบขึ้นมา เนี่ยคุณเลี่ยมตลับเพชรแขวนคอไปเลย ถ้าเอาจริงๆเนี่ยต้องคนใกล้ชิดจึงจะมีแบบนี้ แขวนเหรียญจอบแขวนรูปหล่อยังเหมือนคนห่างไกลนะ แขวนแบบนี้เหมือนคนใกล้ชิดครับ
31,000ครับ
มาแบ่งปันตอนนี้ด้วย โห 30,000 กว่าบาทยังซื้อเต่าปลดหนี้ปูหลิวใหม่ๆไม่ได้เลยโอ
33,000 ครับ
ยังซื้อเพราะเงิน15ยังซื้อ พระใหม่ๆไม่ได้เลยครับ
33,000ผมขายชื่อขายราคาได้อย่างเดียวครับแต่คนปิดไม่รู้ใครครับแล้วแต่แอดมิน จะปิดที่ใครนะครับ33,000ตอนนี้
โอ้ยผม หัวใจหวั่นไหวหมดแล้วครับ เฮ้ย
35,000ครับ ยึดเครื่องแอดมินเป็นหลักเครื่องเดียวนะครับ35,000ครับตอนนี้ครับ
โหผม หายใจไม่ออกฮะ อันนี้อึดอัดจริงๆครับ ถ้าเห็นราคาที่ใส่อยู่เนี่ย
35,200
โอ้โหนะ ใครที่มาดู ไลฟ์ผมวันนี้ย้อนหลัง
35,500 บาทครับ
เจ้าของใหม่ชื่ออะไรขอจารึกเลยครับ
37,000 35,800ไม่ทันครับ
เจ้าของใหม่ชื่ออะไรขอจารึกเลยครับ
เป็นชา
37,500
อันนี้ต้องบอกว่าถามว่าเก่าถึงนะทันหลวงพ่อเงินเนี่ยเหลือเฟือครับ
พี่ไตตันได้
เดี๋ยวรอ
ใครนะเจ้าของใหม่เชื่อนะ
พี่ไตตัน
พี่ไตตัน
35,000ก็ไม่ทัน36,000ก็ไม่ทัน
อะไรอยากให้ผมหยิบ นะ หลวงพ่อเงินมาแบ่งปันตอนนี้เวลานี้ครับ โหพี่ไตตัน 30,000 กว่าบาทนี่
37,500ก็ไม่ได้เลยนะเนี่ย37,000เออ
เอาตามเวลาค่ะตามที่
ยึดเครื่องแอดมินเครื่องเดียวนะครับ
ผมคงไม่พูดอะไรเยอะนะโอ พี่ไตตันน่ะเขาเป็นเจ้าของพระนี้จริงๆอ่ะ
เอาไปเลี่ยมทองเลยพี่โอ้โหสวย
เนี่ย ถ่ายรูปด้วยนะแอดเลย
เพราะผมดูทรงเนื้องานทีนี้มีพ่อโหน่งแต่พ่อโหน่งก็เก่ากว่าพ่อโหน่งก็ต้องมีพ่อเงิน
เก่ากว่าเยอะครับ
สนใจสั่งกล้อง1000X คุณภาพสูงจากผู้เชี่ยวชาญติดต่อได้นะครับ อย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งทั้งหมดเพื่อจะได้